วันนี้นะคะตั้งใจจะทำอาหารไทยเป็นต้มยำปลา ให้ทากะอยู่แล้วนะ แต่ว่า เพิ่งได้เห็นอีเวนต์อันนึงนะคะในห้างอีออน เขาขายมะม่วงมันเป็นเหมือนช่วงแบบฤดูร้อนใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เริ่มขายผลไม้ไทย ดูมาจากแบบว่าน้องปุ๋ยแล้วน้องปุ๋ยเขาไปซื้อพวกมะม่วงสุกมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงสีเขียวที่ทากะชอบมานะตอนนี้เอก็เลยจะแบบว่าปั่นจักรยานจากบ้านอะ ไปซื้อมะม่วงเซอร์ไพรส์ทากะนะทุกคนเดี๋ยวเอจะปั่นจักรยานจากบ้านไปก็น่าจะเกือบครึ่งชั่วโมงอยู่เพื่อไปถึงแบบว่าอีออนที่เอจะไปนะ ตอนนี้ประมาณ 3:30ก็แบบ อากาศเย็นสบายแล้วแดดก็ค่อยๆแบบว่าไม่ค่อยร้อนแหละ คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่แบบจะปั่นจักรยานไปนะคะ เดี๋ยวก็พาทุกคนปั่นจักรยาน ไปห้างอีออนด้วยกันเลยนะจ๊ะ ไปเลยปะ เย้เช ไปปั่นจักรยานไฟฟ้ามานะ ก็ ไม่ได้ยากเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นจักรยานไฟฟ้า แต่ตอนนี้คือจักรยานมันยางแบนนะ รู้สึกว่าจักรยานยางแบนไม่ได้สูบนานแล้วเดี๋ยวเอจะ ปั่นไปสูบ ยางจักรยานก่อนนะคะ ที่ญี่ปุ่นสูบจักรยานฟรีนะทุกคน บอกพนักงานว่าสูบได้เลย น้ำใสไหม คลองน้ำใสไหลเย็น วันนี้แบบแดดดีด้วย เย็นๆ อากาศเย็นๆ เย็นสบายมาก โอเค เดี๋ยวขอออกถนนใหญ่ก่อน โอเค ฟิวแล้ว โอ้โห รอข้ามที่นี่นะคะ คือจักรยานเอซื้อมาจากอาซาฮิ เดี๋ยวจะไปสูบลมที่อาซาฮิ บางที่ก็ไม่มีเสียงต้องดูไฟเอา ก็เอจะขี่ โอ เค นี่ถึงแล้ว มีเด็กๆสูบอยู่ด้วย เอซื้อที่นี่นะคะ อาซาฮิ เดี๋ยวไปสูบลมจักรยานこんにちは。クッキー入れていいですか？はい。よいしょ。ありがとうございます。
ありがとうございます。ありがとうございました。โอ้ยสบายใจ แข็งแล้ว <laughs> โอเคทุกคนคือโชคดีมากที่แบบว่าพนักงานออกมาพอดีก็เลยแบบว่าเขาสูบให้เอนะคะ จริงๆก็แบบสูบเองก็ได้หรือว่าแบบว่าถ้าพนักงานเห็นนะเขาก็แบบถ้าว่างเขาก็จะช่วยสูบให้แล้วตอนนี้ไอจะปั่นไปอีออนนะคะ ไปห้างอีออนอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว โอ้ยยางแข็งอ่ะดีมากเลย นี่ ปั่นแข่งกับรถไฟไปเลยจ้ะ <laughs> เย้เต้ ถึงแล้วนะทุกคนอีออนเดี๋ยวเอไปหาที่จอดจักรยานก่อนนะอีออนอยู่นี่ค่ะ ทุเรียนปีนี้ 8,600 แล้วก็มีอันนี้แล้วก็อันนี้นะที่อยากซื้อให้ทากะ นี่ค่ะ มะม่วงเขียวเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปสัก 3-4 ลูก ทุกคนมาแวะร้านเวียดนามด้วย เมื่อกี้ก็คือซื้อไปแล้วนะคะมะพร้าวกับมะม่วงให้ทากะ แล้วก็ตัวเอง ซื้ออันนี้ด้วยร้านเวียดนาม เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะเอได้อะไรร้านเวียดนามมาบ้าง แล้วก็ได้กางเกงให้ทากะตัวหนึ่งเอซื้อให้กางเกงทากะนะคะ แล้วก็ มะม่วงมะพร้าวแล้วก็ร้านเวียดนาม เยเต้ทากะ ลงช่วงซากุระก็คือแบบว่ามีงานก็เลยแบบไม่ได้แบบพาทุกคนปั่นชมวิวเลยนะ จริงๆตรงนี้ซากุระสวยมาก แสงกำลังสวยเลย วันนี้อากาศดีกว่าวันที่เอไปดูบอลนะ แต่ว่ายัง PM 2.5 ยัง 100 อยู่นะคะ ยังเป็นเลข 100 อยู่ สำหรับทากะก็คือคัดจมูกคันตาอะไรอย่างเงี้ยนะ เอด้วยรู้สึกว่าแบบต้องพกยาหยอดตา เดี๋ยวกลับบ้านไปก็จะไปหุงข้าว เดี๋ยวไปซุปเปอร์ก่อน แล้วก็พอถึงบ้านก็ไปหุงข้าว เดินนัตโตจังสักรอบนึงก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำกับข้าวนะคะ กลับมาแล้วค่ะ โอ้จักรยานงงเงงมากเลยนัดจัง จักรยานงงเงงมากเลย นัตโตจัง นัดจัง ทำอะไร นอนอันเดียวเลยไปโอซัมโปะไหม ไปโอซัมโปะไป ไปห้องน้ำกันลูกไป เดี๋ยวมาดูกันเอซื้ออะไรมาบ้าง เมื่อกี้แวะ ซุปเปอร์ด้วย ถุงไปไม่ได้ มาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นจากที่อีออนนะ มะม่วงเขียว ซื้อมา2ลูกแล้วก็มีมะม่วง เหลืองนี้อันนี้นะคะแต่อันนี้มันยังจะกึ่งแบบว่า กึ่งดิบกึ่งสุกอะเอว่าเดี๋ยววันนี้จะกินลูกนี้ก่อนเลยเพราะว่าสีเขียวมันยังแข็งแบบแข็งมาก ก็คือซื้อมะม่วงเขียวมา3ที่อีออนนะแล้วก็ซื้อน้ำมะพร้าวมาให้ทากะด้วย ให้เอจังด้วยคนละลูก2ลูก อันนี้คือที่อีออนนะคะ ก็ใช้เงินไป 1,933 เยนนะที่อีออนเมื่อกี้แค่นี้ต่อไปที่ร้านเวียดนามนะเมื่อกี้ซื้อได้มานี่เป็น ผักชีฝรั่งนะคะโชคดีมากได้ผักชีฝรั่งมาด้วย แล้วก็ได้เป็นอันนี้ น้ำปลาหวานนะ1เอามากินกับมะม่วง มีนี่ได้อันนี้มาด้วย เงาะกระป๋องค่ะ และที่อยากกินนะคะเมื่อกี้ มะม่วงเบามะม่วงเปรี้ยว คนขายบอกว่าเปรี้ยวเปรี้ยวปี๊ดปี๊ดก็เลยเอามาเพิ่มนะอันนี้น่าจะเป็นที่ทากะไม่ชอบนะคะเดี๋ยวจะเอามากินกับบอกแบบ เนี่ยโอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหล อันเนี้ยแค่4อย่างนี้นะได้มาจากร้านเวียดนาม ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 2,200 เยนนะคะ ที่ร้านเวียดนามต่อไปก็จะเป็นที่ได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่เอแวะนะคะก็จะมี เห็ด1แพ็ค มีปลาถ้ากับเขา request นะคะอยากจะกินเป็นต้มยำปลานะคะก็ 628 เยนประมาณ100กว่าบาท 2 ชิ้น ส่วนเอตัวเองอยากกินเป็นต้มยำน่องไก่นะคะ ของเอ334 เยนนะคะ ก็คือของทากะ600 ของเอ300นะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่จะทำปีกไก่จิ๋วๆเนี่ยนะ488 เยนนะคะ เดี๋ยวจะทำทอดไก่ด้วย แล้วก็คิดว่าทากะชอบผักชี เดี๋ยวจะใส่ผักชีด้วยเผื่อทากะอยากใส่อีกนะ แล้วก็มีเห็ดด้วย และก็ซื้ออันนี้มาเป็น ซีซีเลมอน1ขวดนะคะ 90 เยน ในซูเปอร์จะถูกกว่าตู้กด แล้วก็มีอันนี้ด้วย คล้ายๆสไปซ์อันนี้เอก็ชอบนะคะ ด้วย แล้วก็ แน่นอนซื้อน้ำชามาด้วยขวดใหญ่นะคะ อันนี้ 150 เยน และ น้ำเปล่า อีกขวดหนึ่ง70 เยนนะคะ ก็อันนี้เป็นของที่ซื้อ ทั้งหมดเฮวาโด เดี๋ยวก่อนที่จะออกไปเดินนะตัวจังนะ เอจะต้องหุงข้าวก่อน วันนี้เมนูไทยนะคะ เราก็จะหุงเป็นข้าวไทย ซึ่งวันก่อนนะเอไปร้านที่เอเชียซูเปอร์สโตร์ที่โอซาก้ากับน้องก๊อฟมานะ ก็ไปซื้อข้าวมา อันนี้ก็จะเป็นข้าว หอมมะลินะคะ นี่ 5 กิโลที่ญี่ปุ่นตอนนี้ข้าวไทยอ่ะ อันนี้ 4,980 เยนนะคะ ประมาณ 1,100 บาท ข้าว 5 กิโลที่ญี่ปุ่น อันนี้ข้าวไทยก็ประมาณ 1,100นะคะ ส่วนเอก็เพิ่งซื้อข้าวมาเพิ่มข้าวญี่ปุ่น อันนี้ก็ซื้อเป็นข้าวปีใหม่มานะคะ อันนี้ก็ซื้อมาอีก 5 กิโลเป็นข้าวญี่ปุ่น ก็บางวันถ้ากะก็อยากกินข้าวญี่ปุ่นก็คือ อันหุงข้าวนี้นะ อันนี้ก็ 5,000 เยนเหมือนกันนะคะ ก็คือข้าว2ถุงเนี่ยก็คือ 10,000 เยนแล้วนะทุกคน <laughs> พอเราแบบว่ามีตังก็จะแบบว่าซื้อข้าวเก็บไว้นะคะ ส่วนเอจะหุงผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ อันนี้เป็นข้าวที่เอยังเหลืออยู่ตั้งแต่กลับไทยรอบนู้นนะ ที่ยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะหุงข้าวกันก่อน ส่วนไก่เอวันนี้จะหมักเป็นรสลาบดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำ รสลาบดีกว่า นี่ ไก่รสลาบ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วเราก็เขย่า นี่ก็ไทย โอเค เสร็จ เตรียมอะไรนิดหน่อยเสร็จนะ มา มีลูกอีกหนึ่งตัว ถึงคิวลูก คิวลูกค่ะ มา ลูกมา ไป ข้างหน้ามีเพื่อนแต่นะจังรอก่อนนะ แปลงปลูกผัก นัตโตจัง ปกติอะก็จะเดินประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าวันไหน นัตโตะไม่เดินก็อย่างน้อยก็คือแบบครึ่งชั่วโมงยังไงก็ต้องเดินเดินไป เรื่อยๆ อ่ะ ได้ดมฉี่ตัวอื่น เดินไป เดินไป คุณคะ เมื่อไหร่คุณจะเสร็จธุระคะ ไปเร็วๆนะจ้าหนู ไม่เอา ไม่เอา อากาศดีมาก อุ้ยดอกอะไรสวยมาก สวยจังเลย สวย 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 สวยมาก คิดว่าอีกเดือนสองเดือนหน้าเขาน่าจะมาเริ่มตัดหญ้าแล้วนะคะ ไอ้พวก หญ้าที่มันขึ้นรกๆเนี่ย จะมีแบบว่า เงินจากภาษีอะไรก็จะมีเขตอะค่ะ เขาจะมาตัดหญ้าให้ ก็ทำให้ วิสัยทัศน์ ทิวทัศน์สวยงามขึ้นนะคะ พวกหญ้ารกๆแบบนี้เขาก็จะตัดทิ้ง ออกหมด เมื่อกี้ทากาโทรมานะคะ ว่าแบบถึงบ้านแล้ว แต่เออะบอกว่ายังเดินนะแต่จังยังไม่เสร็จก็คือ ตอนนี้ก็คือกำลังจะเดินกลับบ้านแต่ทากาถึงบ้านก่อนแล้วนะ ก็เลย บอกให้ทากาเดินย้อนมาเจอกันคนละครึ่งทางนะคะ ก็เลยตอนนี้นัตโตะแบบว่า ได้ยินเอคุยโทรศัพท์มั้งดีใจ เดี๋ยวเราจะไปเจอทากะ กันตรงนี้นะคะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใครมา อ้าว ใครอ่ะ โอ้ย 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 โอ้โห ดีใจ โอ้โห
あれ <laughs> 嬉しいです。
<laughs> เออ
はい。
ดีใจเหรอดีใจไหม
เบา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 はい、じゃあ、あれ
โอ้ดีใจอะ โอซึกาเระทะคะ
なっちゃん。はい、はい、ありがと
ทำงานเหนื่อยไหม
う。うん、เหนื่อยนิดหน่อยนะ
นะนาน <laughs> โอ้
หิวแล้วครับ ดูนานยัง
โอซึกาเระนะขอบคุณที่ทำงานนะทากา
はいครับ ที่อีออนมีผลไม้ไทยไหม
อะไร มี
มีอะไรบ้าง
มีทุเรียนด้วยนะคะ
ทุเรียน
ใช่
ซื้อยัง
8,600ไม่มีตังค์ <laughs> แรงมากแล้วมันแบบไม่มีกลิ่นอะเหลือลูกเดียวมีคนซื้อด้วยนะ
โอ้ยไม่มีตังค์ มีคนซื้อด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าซื้อมะม่วงมาฝาก
มะม่วงสีอะไรนะ
กับมะพร้าว
ครับ
สีเขียวสองสีเหลืองหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค
แต่สีเขียวยังไม่ค่อยนุ่มนะ
อืมใช่เหรอ
เออ
ชอบนะชอบกินมะม่วงสีเขียวอืม
ใช่ไหม แล้วก็ซื้อมะพร้าวมาฝากด้วย มะพร้าวเป็นลูก
มะพร้าว กินดื่มน้ำข้างในใช่ไหมโอ้ดีครับ
ๆใช่ถ้ากับเฉาะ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 ค่ะ
ชอบชอบชอบ ชอบชอบชอบ
<laughs> นะจังไง
ทำซุปยัง
ยังเลยก็คิดว่าเดินนะจังไม่นานกลับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซุปปลายัง
ซื้อแล้วค่ะซื้อของ
ซื้อแล้ว お腹減った。
เวลาเขาหิวเขาจะเป็นอย่างเงี้ยจะมานั่งรอ ตรงข้าวนี่เห็นไหม
ああ、これは。
เขารู้ว่านี่คือกล่องข้าวนะอะไรอย่างเงี้ย
これも本杯数枚。
ใช่หมดแล้วนะคะ
嘘。
8 กิโลหมดแล้ว
お手お手。
ว้าวหอมมาก
うわ、いい匂い。
วันนี้ข้าวไทยนะ
うわ、最高中。でも、えちゃん、
ผสม ผสมข้าวพิมาย
ラズベリーมีグリーン5類。
อ๋อกลิ่นไทยหายเออเมื่อวานทากะเขาบอก
ข้าวไทย ข้าวไทยอันเดียวดี
ลืมเลย
うん、はい、お手。ご飯のお手や。
ทากะไอจังไปร้านเวียดนามมาด้วย
お
ได้ใบนี้ที่เขาใส่อะทากะ
うわ、何これ、何入れるやつこれは。
ที่เขาใส่ในต้มยำจริงๆมันต้องมีใบนี้
うわ、お手。お手。
แต่ว่าวันนั้นซื้ออันนี้มาใช่ไหมวันนี้ใส่อันนี้เพิ่ม
うわ、めっちゃいいやん。豆腐もトムヤムチンใช่ไหม
หอมมากมีผักชีด้วย สุดๆ
うわ、やったいいやったー。
มีมะม่วงด้วยนะคะ
はい、お手。アイタッチ。タッチ。
ถ้าเกิดกินอันนี้
タッチ。
เอว่านี้ก็ยังจะแบบ
よし、ご飯よし。
แข็งๆอยู่กินได้
ご飯よし。いいよ。ご飯よし。
มะนาวแม่ให้
おお、すごっ。
เธอฉันเอามะม่วงนี้มา มะม่วงเวียดนาม
なんだこれ。
<laughs> เปรี้ยวไงดูปลาเธอ
うわ、最高。
628ไก่ไอจังสาวไอจังอยากกินไก่มากกว่าปลาค่ะ
卵買ってないよ。
เออไม่ได้ซื้อก็มีอันนี้ไก่ทอด ไก่ทอดรสลาบ
あ、オッケーオッケー。ได้ได้ได้โอ้ ナイス。
กับต้มยำ โอเคไหม
よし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 。
เนี่ยทากะอันนี้คือเครื่องต้มยำที่เราซื้อมาจากร้านเวียดนามอ่ะ
อันไหนครับ
เออไม่ใช่ร้านเวียดนามค่ะวันนั้นที่เราไปร้านไทยเอเชียซูเปอร์สโตร์
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็คืออยากทำต้มยำเนาะ
ทุกอย่างผักสดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้พวกร้านสะสมยังไงอะของสินค้า
เนาะ
ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจ
มีส่วนที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือว่าเอามาจากไทยเครื่องบิน
น่าจะนำเข้าอะ
โอ้ก็คือวันนี้เมนูต้มยำน้ำใส ไก่ปลา
จ้ะ
แล้วก็ไก่ทอดใช่ไหม
ใช่
อ๋อกับข้าวสวยไทย
อืม
ผสม ข้าวเหนียวอะไรนะ ไรซ์เบอร์รี่
อืม
อันนี้อะไรขิง
ข่าตะไคร้
โอ้
ได้แล้วนะคะ
ありがとう
ของทากะต้มยำปลา
ต้มยำปลา
ของไอ้จังทีหลังเพราะว่าเผ็ดกว่าค่ะ ต้มยำ
ต้มยำปลากับชีชีเลมอนมะนาวอันไหนอร่อยกว่า
ทากะโอ้นะจัง
เออโอ้โหนั่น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 
ว้าว
หน้าตาว้าวมากว้าวมากโน่มาจินาไซ มาเถอะ
ได้แล้วนะทุกคนก็คือต้มยำปลากับไก่ ลาบทอดแล้วก็ข้าวนะคะ
โอ้ลืมมาม่าลืมมาม่า แล้วกันนะ
อ่ะ
มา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 น่าจะมาจะมาจะ
เอามะม่วง อ่ะมา วันนี้กินมะม่วงจ้ะ
マンゴーです。はい。Yes。
โอเค
どれから食べるかというと、
ไอโดโซไอโดโซ
はい。まず、マムアン。อันนี้マムアンเกี่ยวนะ
อืมทำไมกินมะม่วงก่อนนะ เอา
กินผักก่อน
<laughs> กินผักก่อน
ผลไม้ก่อน อันนี้ รสชาติเปรี้ยว
อ่า
เปรี้ยวแต่ไม่เป็นไร
มะม่วงเหลืองถ้ากันเลือกมะม่วงเหลือง
อืม อืม
โออิชิ
โอชิです
ใส่เสื้อต้มยำด้วยอ่ะ
ใช่ วันนี้ที่ทำงานใส่ทำ
<laughs> เออ
ครับ
ครับ
แล้วก็ต้องกินซุปนะครับ
ครับ
ใส่เร็วหรอน้ำใบพิเศษ
ใส่แล้วค่ะ
อ๋อแล้วผักชีใช่ไหม
ใช่คนคนอีกนิดนึงคนคนอีกนิดหน่อยเออ
ปลากับ うわ
อย่าอายนะเดี๋ยวสำลัก
<coughs> อร่อยมาก
หน้าตัวมองเลย
<laughs> น่าจะกินไม่ได้อันนี้
เป็นไงบ้าง
โอ้
เผ็ด
すごい。うん、ไม่ใช่เป็ดเพียวนะ
อ่าบีบมะนาวแม่แม่ให้มะนาวมะนาวมะนาวสดอันนี้ไม่ใช่มะนาวซอง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันน้ำใบพิเศษใช่ไหมชื่ออะไรนะ
ใช่ วันนี้ซื้อผักชีฝรั่งมาด้วยแล้วก็ตะ
อ่ะ
ไคร้ใบมะกรูดอะไรครบ
ไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือนพิเศษมากเลยจ้ะ
แบบรสเยอะเพราะว่าผักเยอะถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ปลามีสองชิ้นจริงด้วยไหม
โอเค ใช่แค่ทากะสองชิ้น
โอเค
<laughs> มีการห่วงปลาด้วย
見て
<laughs> อ่าอ่าอ่า
น่าอร่อยมาก
ใช่ 2 ทุ่มนะพวกเรากินข้าวเย็นก็สองทุ่มแล้วค่ะ
うわうん
โอชิไหม
いいですね。
ข้าวไทยด้วยอ่ะ
そしてข้าวสวยไทย
ไงจังกลืนน้ำลายแล้วเนี่ย
กับ อร่อยมากนะ
จริงเหรอดีใจอ่ะ โอ้โห อร่อยไหมคะ
อืมข้าวกินยังไง
อืม ไม่เผ็ดเนาะ
อืม
ไม่เผ็ดเนาะ
อืมไม่เป็นうわこれもちょ
ชอบมาก
อืม ถ้าไม่ตายคลิปนะกินหมดนะ อืม
<laughs>
แล้ว
ถ้าปิดคลิปน่าจะสดหมดดูละ
โอ้สุดยอดสุดยอดแล้วก็รสลาบใช่ไหม
เนาะ ไก่ทอดรสลาบจ้ะ
ทำได้ยังไง
ก็ใส่ลาบผงลาบแค่นั้น
อ่า
น้ำปลา
อือฮึ
ไก่น่าอร่อยมาก ไก่ทอด
อร่อยมาก
ไก่ลาบ มะม่วงต้มยำ เมนูวันนี้อร่อยไหมคะ
ก็ต้องหาว่าต้องทำญี่ปุ่น
ถือจาน
อืม
คิดว่าจะเติมข้าวไหม
อืมอืม
เติม อันไหนชอบอันไหนที่สุดหนึ่งสองสาม
うわこれชอบแบบมันแน่นอน
ต้มยำ
แล้วก็นี่
เออ
สาม
เออ
ต้องเป็นวางกว่า
อ๋อยังเปรี้ยวเออ
เปรี้ยว อืมโอ้อันนี้อร่อยนะอยากยุเอายุกว่าคนนั้นでもいけるよ
เยอะๆ โอเค ได้ได้ได้
คนนั้นนะวันละนะ
โอเค
วันละนะ อืมใส่กุนใส่กุนได้
ได้เลยค่ะ
เนี่ย อืมこれはね
โอเค
มีปลาดี
<laughs>
อืม
ขอบคุณนะที่ไปทำงานทุกวันอาริกาโตะเหมือนกันนะคะ
โอเคครับ
ใช่กินให้อร่อยอร่อยนะโอเคให้ถ้ากัดกินข้าวนะทุกคน
ขอบคุณครับ อันนี้คลิปจบไหม
โอเค
นี่ครับถ้าคนญี่ปุ่นนะผู้ชายดูนะผู้หญิงก็ได้อันนี้แต่งงานกับ คนไทยนะมีอาหารอย่างประมาณนี้
อืมโอชิโซ
ว้าวมากใช่ไม่ต้องไปร้านอาหาร ขอบคุณครับ
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อร่อยมาก
เย้ดีใจ